สวัสดีครับเช้านี้ผมก็ได้ มาเจอกับทีมงานนะครับ ก็เลย เพิ่งจะตามมาตอนเช้านะครับไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวาน
ไอ้ชัดบอก ไทยอุบลไหมอะไรไม่เห็นค่อยออกเลย มันถ่ายอะไรตรงไหน
มาแล้วไทยอุบล
มาแล้วไทยอุบล
ทำไมบอก
หลังจากหายไป หายไปปีนึง ติดโควิด พอหายโควิดรถชน ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว โอเคครับเดี๋ยว เก็บข้าวเก็บของ กินข้าวกินปลาแล้วก็ ลงเรือเลยนะครับ <coughs> พายเรือเป็นเปล่าไม่รู้ไม่ได้พายนาน <laughs> ครับผมหลังจากกินข้าวกันเสร็จสับนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมลงเรือแล้วครับ ออกไม้
น้อยออกยังน้อยอ่ะ
แปดโมงสิบนาทีพอดีครับเลิกงามยามดีลุงน้อยพาออกไหม หลังจากหายไปนาน นี่ก็มีพี่เขามาลงเบ็ดคันนะครับเราก็มากวนเขาอยู่หน้าท่านี้นะครับ <laughs> นะครับ เจ้าถิ่น โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเรือแล้วเขาจะไปกันแล้ว ครับผมตอนนี้ก็ได้ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อย ปักแล้วคันแรก ขับเรือขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับประมาณสี่โลห้าโล เดี๋ยวคอยติดตาม พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะปักเสร็จก็คง ครับ
ก็
ครับผม
มาปักเบ็ดลุงน้อยก็มาปักเบ็ดนะครับตอนนี้เวลาประมาณ
ตอนนี้
ใกล้ๆห้าโมงแล้วเสร็จแล้วลุงน้อยกลับมาก็
ห้าโมงหกโมงสี่โมงบ่ายสี่ห้าสิบห้า
อ่าก็เจอหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับน่าจะ
กินแล้วนะครับ
น่าจะเป็นปลาขาวนะครับท่านผู้ชม
หลังจากที่ ไม่ได้ออกนานครับวันนี้มาออกกับลุงน้อยนะครับ
นี่ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับผม
น่าจะเป็นปลากด มา
ลาก ลากก็ไผ่เลยนะครับ ลากก็ไผ่หักเลยนะครับ นะครับ ลากก็ไผ่หักเลยนะครับ
เป็นกบไข่หักเลยครับ ท่านผู้ชม
ครับ
น่าจะเป็นปลากดแล้วครับท่านผู้ชมถ้าตกประมาณ
ลุ้นกัน ลุ้นกันครับ
ใหญ่ตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ยังไม่รู้ว่าไอ้กดหรือไอ้ขาวนะครับ
อันดึงอย่างนี้ก็น่าจะเป็นปลากดนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะครับ ตัวแรกของวันนะครับคันก็หักไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ นะครับ
กดครับผู้ชม
กดครับกด หางแดงครับ เดี๋ยวนะครับ ลุงจะยัดแล้ว ไม่อยู่
หัวมันเล็กมากท่านผู้ชม
แต่ขอมันเล็กครับ
หัวมันเล็กมากเลย
นะครับ มา
ดูแล้วครับท่านผู้ชม
อยู่แล้วครับ
อยู่แน่ครับท่านผู้ชมยี่สิบบวกครับท่านผู้ชม ยี่สิบ
ใกล้ๆยี่สิบเลยนะครับเนี่ย
ยี่สิบนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
ได้แล้วนะครับครัวรับแลครับครัวรับแล โอ้ย มันพาเรือไปเลยอะ
อาเรีย
<laughs> ผมมันพาเรือไปเลยนะครับ นะครับ โอ้ยหางทิ่มแล้ว โอเคครับ ครับ
นี่ก็มากับไทยอุบลนะครับเดี๋ยวน้อยก็จะเอา
เดี๋ยว เอาลูก
ปลาขึ้น
เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
เออ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆไม่ต้องพายปล่อยเลยจับกล้องอย่างเดียว เดี๋ยวน้อยจะเอาขึ้นได้
หายก็ไปนู่นแล้ว ดูนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ช็อตเด็ดเด็ด ช็อตเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด
ดูนะครับดูนะครับท่านผู้ชม
ยี่สิบบวกครับ เห็นกันไหมครับยี่สิบบวก ยี่สิบบวก
อันยี่สิบครับครับท่านผู้ชม เห็นเห็นครับเห็น
อาจจะ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงนะครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆท่าครับนนท่า ถ้าเราจะมีคนยืนอยู่นะครับ
นี่ก็จะไปท่านะครับ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงเรือแล้วนะครับ
เนี่ยมัน
ต
วิ่งไปีเนี่ยมัน เราวิ่งแล้ว
ตีสี่ครึ่ง
ถ้ากูมีแฟนนะความสวรรค์กูจะขับหนีแม่
นี่ครับ ออกตัวแล้ว ตีสี่ครึ่งกระติกน้ำก็ไม่ได้เอาใช่ไหมนี่
อ๋อมา น้ำไม่ได้ไปไหน
เอาเอามาดิ เอาอะไร
อ๋อ
กระติกน้ำ
ติดน้ำ
ใส่
กระติกน้ำ
นะครับ
นนใส่เลย
เจ้าของปลาตัวใหญ่
ใส่เลยจุ่มไป
โอเคครับ ครับ หลังแรกของผมกับลุงชุม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเพื่อวิดีโอจะไม่ได้ยาวมากเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับ เฉพาะ ช่วงที่ปลาติดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ คราวนี้ ในที่สุดนะครับโอ้ เราก็เจอแล้วนะครับ จะโทฟี่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู ครับ เดี๋ยวผมดับไฟก่อน ครับ เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ดูนะครับดูนะครับน่าจะไอ้ขาวนะครับ น่าจะไอ้ขาวนะครับดูนะครับ ท่านผู้ชม ออกมาฝั่งขวาหน่อยลุง ไม่ให้มองไม่เห็นมองไม่เห็นมายัดฝั่งนี้หน่อย ฝั่ง โอ้ไอโดครับ นะครับไอโดนะครับ ใสใหญ่อยู่ครับ ครับผม รอดแห้วแล้วครับ
ด้วยขาว
<laughs> นึกว่าไอ้ขาวนะครับ อือใสเจ็ดเนาะลุง ถึงปะ โอ้ โอ้โอ้ นึกว่าไอ้ขาวนะครับ ครับ โอ้ไม่ใช่ก้าวหรือนี่ นะครับ นึกว่าไอ้ขาวนะครับ
เออ
เสียดายนะครับ
ตอนนี้
เอาไว้นั่นแหละ
เชือกมาร้อย
เอายัดเข้าใต้ฟากเลย
นี่นี่เดี๋ยวใส่ในนี้
หนึ่งแต้มนะครับฝั่งนู้นเขาได้ไอ้กดไอ้ข้างใหญ่ เมื่อวานได้ไอ้คางใหญ่กันครับ
กลับมากลับมา เออ
ครับผมมีลุ้นอีกตัว
หาหาไปแล้ว
ตายหาไปแล้วครับลุงบอก
เหมือนกัน
เหมือนกันไอโดเหมือนกัน ครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะเน่าเลยหรือ มันจะเหงือกขาวเลยหรือ โอ้ยไม่วิ่งเลยเนาะ แต้มที่สอง ใหญ่ไหม โอ้โห เหงือกขาวยัง ยังพอได้อยู่ปลาร้าโอ้ปลาร้าแล้วอย่างนี้ ครับ
เป็นไงขาว
ทำปลาร้าได้อย่างเดียว ตัวที่สอง หืมได้กินเลย <laughs> วางอะไรนี้ โอเคครับ ครับผม ตอนนี้มีลุ้นนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ดำหรือเปล่า ลุงชุม กำลังตรวจสอบไม่ได้ดำนะครับ ครับผม มาลุ้นกันครับว่าเป็นอะไร เอาแล้วเห็นหางแล้วครับขาวชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ไซส์สิบบวก เห็นจะจะนะครับ ตัดเลยลุง เอาคันมาเอาคันมา เอาคันมา เป็นไงครับท่านผู้ชม มาแล้วแต้มแรกไอ้ขาว
เขาได้ไหม
เขามาแล้ว ตัดมีด เขามาแล้วหลังจากลุ้นไปนาน ครับ ใหญ่ๆครับใหญ่ประมาณสิบ สองเนาะ
สิบกว่า
ใหญ่ครับ
สีเป็นสิบแหละ
อ่าโดยประมาณ มาแล้วมาแล้ว ดีนะผูกใส่ต้นอ้อนะครับ ยืดหยุ่นสูง ถ้ามัดใส่กับไม้อันนี้อาจจะง้างได้นะครับ ได้แล้วครับ รอดแห้วแล้วครับ <laughs> ดูครับดูดูดูยิ้มหน่อยลุง อ่า วันนี้มาสองลำนะครับ อีกลำหนึ่ง ปกติลุงเจียมกับลุงชุมก็จะคู่กัน แต่พอตอนถ่าย มันต้องถ่ายคนละลำก็เลยลุงเจียมไปถ่าย ไปกับลุงน้อยนะครับผมก็มากับลุงชุม ตอนนี้เราได้สิ่งที่ตามหาแล้วครับ สิ่งที่ล่า
ตัวแรกไปในตัวนี้ซะหน่อย
อ่าตอนนี้อาจารย์ชุมจัดมาแล้ว เราได้แต้มที่สามนะครับไอโดสอง
เชือกมาเชือกมา
ไอโดสองไอขาวหนึ่ง ครับดูวิธีการล่ามปลานะครับ เราก็จะสอดเชือกนะครับ ดูนะครับวิธีร้อยเหงือกนะครับ ปลาขาวจะเป็นปลาที่ กระโดดแรงแล้วก็ดิ้นแรงนะครับมันต้องลอยไว้กับชะโดนะครับปลาขาวกับปลาชะโด แต่ถ้าปลากดคังไม่จำเป็นต้องลอยครับก็ขึ้นเรือแล้วขึ้นแล้วขึ้นเลย กดลงต่ำหน่อยลูก อ่าทะลุแล้ว นะครับต้องลอยไว้ เพื่อความชัวร์ ครับครับผมกินแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาหามุมกล้องสวยๆให้ กินแล้วไม่ดำเข้าในด้วย ครับผม แต้มที่ สี่ของเรานะครับ ลำสีฟ้า เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลุงน้อยดำทำมันเข้า ประมาณห้าโล เจ็ดโล ครับผมช็อตสวยๆเด็ดๆระวังหนามที่มือนะลุง ทาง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 นู้นยังไม่มา มายังไม่ทัน นำแล้วครับนำแล้ว
โอ้ยเขาได้ดำแล้ว
อันนี้ลุงน้อยจะได้ดำน้ำเลยครับ
ไอ้เจียมมึงมึงโดดน้ำไอ้เหี้ย
<laughs> แล้ว
โอ้
นำแล้วนำแล้วครับ
อันนี้ก็
ระดับเจ็ดโล
เดี๋ยวอันนี้ไป
ประมาณคลิปแรกในรอบปี
เขาก็มาสองช่อง
ครับ แหมคนหมานครับคนหมาน ทำไมมันแน่นจัง
พันไม่โดน
เนาะ เอาเอา นั่นแหละหักไปเลยไม้แห้ง
อยู่ภายในยังมีหนามอีก
ดีนะไม่เข้าข้างในอ่ะ
เลยกดเข้าเลยนะ
อีกนิดเดียว
กดเข้าเลยนะเข้าอยู่ไหน
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลากันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาหาลุงน้อยลุงน้อยก็ ถอดผ้าแล้วนะครับ
ยัง
ยัง
อืม
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็น ไม้
นั่งนั่งนั่งข้างใน
กอไผ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยืนนี่แหละยืนมันชัดกว่า ครับผม โค้งหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ยึดเรือ
น้อยลงแล้วครับ แล้ว
ลุงน้อยลงแล้ว
ไล่ก็แมวแล้ว
ต้องไม่เอาแล้วไอ้พวกนี้มันหลอกลุงน้อยอย่างเดียวไอ้เหี้ยถีบเลย มันถีบผมนะครับผู้ชม ฟ้องแม่งเลยไอ้นี่มันถีบผม
พายพายพายขึ้นไปหน่อยพายขึ้นไปหน่อย
ไปจุ่มมัวจอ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  ไปจุ่มถีบเลย
นำนะครับผุดแรก
ครับพุทธ
ลงไปแล้ว
ขาวครับผู้ชม
ปลาขาวครับ สรุปปลาขาวนะ
ปลาขาวครับท่านผู้ชมลุงน้อยโผล่ขึ้นมาบอกปลาขาว ตามมึงไปใหม่ โอ้โห โอ้
ดึงยวบยวบเลย
จับมันยวบยวบมันใหญ่ใหญ่
อยู่ใต้ตีนลุงเจียมเลยนะครับ
เอาคิดหายเชือกผูกคอตายเลยกูอ่ะ โอ้ จะให้กูผูกคอตายหรือมั้งนะ
เอาไปพันตัวใหม่
อาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะเรือมันโค้งครับ ตัวเขื่องเลยนี่ว่ะ ตัวเขื่องดูนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดึงมาก
ช็อตเด็ดๆครับช็อตเด็ดๆครับ
เขาตัวไหนหางแดงวะ
โอ้มันกินตัวนี้โอ้ไอ้ชูไอ้ไอ้เสียม มึงต้องยึบยึบใช่ไหม
เออ
มันดึงอันนี้
กูว่าดิ
นี่มันหักเลยนะ
เออกูว่ามันยวบยวบโน่นกูว่ามีเวียดลงน้อยตวง
เอามีดไหม
ฮะ นั่นเห็นหางครับเห็นหางครับ
โอ้ยมันกินโน่นเอง
มึงไม่จะไปยักครับยักทำเหี้ยอะไรนะ
ยักแล้วยักแล้วเนี่ย
ฮะอ้าว
อ๋อ
เอา
เก่งเอ้ย
กระดาษนี่มันกูยัดเข้าไปแล้วนะ
นี่ครับเห็นหัวนะครับ
น่าจะ ใช้แปด
ว่าดิเดี๋ยวมึงอย่าดึงกี่กูหย่อนมั่งน้ำลึก เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมา
อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า ผมยืนอยู่ท้ายเรือถ่ายนะครับ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
อะไร
ชัดยัง
ยัง
ไม่ใช่ผมไม่ได้ถามมึง
โอ้ ครับ
ถามคนถ่าย
ชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดชัดนะครับ ถ้าในกรณีปลากินอยู่ในน้ำลึกๆก็จะประมาณนี้ครับผูกตะขอแล้วลงไปเกี่ยวแล้วก็ ค่อยอันนี้
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เอาเรือเข้ามา
เดี๋ยวครับ อะไร
โอ้ สายใหญ่นะครับ อ่ะ
ผมก็ลองครับจับไว้กัน
ยกขึ้นเลยลุงชุม
เชือกอีก
อุ้ยหนามว่ะ
มันก็หนามอยู่แล้วแหละ
ถอยหลังไปถอยหลังไปลำ
ครับสามเท่าขาดอีกเท่าหนึ่ง
ใคร
สามเท่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
เอาไอ้พวกนี้แม่งไม่ไม่ลงน้ำเนี่ยมันเท่าเท่าเองอะไร มั่ว
ถ้าลุงแดงมาลุงแดงลงนะ
เออลุงแดงมาลุงแดงดำมาแล้ว ลุงแดง ติดสวนกล้วยสี่พันห้าพันต้นนะครับ
ก็มึงพูดบอกว่า เอ่อการดำถ้าลุงน้อยไม่ดำน้ำมันไม่ใช่ลุงน้อยอ่ะ
ลงไม้ไหนไปไม้ปักที่ไหนหัวไม่เปียกไม่ใช่ลุงน้อย
ต้องต้องจับ
โอเคครับ เห็นไหมครับ น่าจะชัดอยู่นะ น่าจะประมาณไซส์แปดไซส์เก้า
เห็นไหม
น่าจะแปด
อะไรนะ
ครับผม ไหนลุงน้อยยกโชว์ดิครับ
มัน
ไหนล่ะ
อยู่ตรงนั้นดิ
โอเค
ไว้ไหนก็ไม่รู้
นู่นน่ะใส่ใส่ขานู่น
ไม่ต้องใส่หรอก
โหแม่งปากมันบวมแม่งเหมือนโดนดูดปากเลย
เอ้าไอ้จัดกัด
พูดเพราะๆเลยสิ
ไอ้ที่มันตรงนั้นนะ
ไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินแล้ว
ไอ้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 เงี้ยงมันนั้นมันทำไอ้นั้นคมอยู่กูมาทำอยู่ ทำมีดอ่ะ
ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยมดแดงบอกว่ามดแดงบอกว่าหนวดต้องขอนะเวลาขายเข้าไปเอาหนวดไว้นะ
โอเค
โอ้หนวดใหญ่จังวะตัวนี้
โอ้โห หนวดนำนำทางนะเนี่ย
การงานนะ
ครับ อ้าวลุงน้อยยกโชว์หน่อย ประมาณความยาวประมาณนะครับเมตรยี่สิบ
หนัก
หนักเลย
แม่งน้อยรีบวางจังวะ
ยกเยอะๆดิ
โอ้โห
เอายกปลาขาวเด้อ
โอ้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไหนก็ดิยกไอ้นี่ก่อนดิยกเทียวตัวดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปลุงเจียมก็ลงไปด้วยไปยกปลาขาว
แก้ผ้าลงไปเลย
ดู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 
เออครับ
โอ้ตัวเกือบเท่าน้อยเลยนะ
ครับผมเกือบเท่าลุงน้อยนะครับ
แล้วลงมาทำไมต้องหดคองี้วะ
เอา
เออ
มันหนัก
ลงมายกเนี่ย
ก็ถ่ายซะเหมือนสุภาพบุรุษในหดคอเลยไม่รู้
โอ้มันยกดิ
โอเคครับเอาพี่ถ่ายหน่อยเดี๋ยวผมจะไปยกปลาขาว
กำลังวัดกันอยู่นะครับของใครใหญ่กว่าหรือว่าเล็กกว่า
พอแล้วไอ้ขาวอย่างเดียว ใครจะใหญ่กว่าไอ้ไอ้เจมยกตัวไม่เขา
ไม่ใช่ รวมยอดไง
ขอไอ้เจมใหญ่กว่านะมั้งไม่ยาวจงว่ะ
หันหน้ามาทางนี้เลย
เดี๋ยวดิมันหนัก
เข้าไปก็ออกออกไปไหนลุงเจียม
ออกไม่ได้ติดหลัก
ไอตัวนั้นใหญ่กว่านะ ตัวที่นายถือ
ใหญ่สุดแล้วนี่ปลาขาว
เห็นไหม
นี่ลุงลุงยกค่านี้
นี่ครับ ในเรือยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับยังไม่ออกมา
ยกยกค่านี้
นี่ครับปลารวมเหลือปลากดคังตัวหนึ่งยกสองตัวเลย
เอาลุงยกสองตัว
ไม่ถือเชือกคิ้วอย่างนี้เลยสองตัวเรียกคนหนึ่งถือปลากดคังไง
เดี๋ยวไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนตั้งไว้ก่อนมึงยกมือก่อนเออแล้วเดี๋ยวไอ้ก็ไอ้แล้วค่อยยื่นทีเดียว
เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งหาปลากดก่อน
เออให้หาปลานี่ก่อน อย่ากระโดดลงน้ำนะ อ่านี่เป็นผลงานปลารวมนะครับ
เอ๊ะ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 เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
เนี่ยครับ ปลาขาวยังมีในเรืออีกตัวหนึ่งก็ปลาขาวสี่ตัวกดคังหนึ่งตัวชะโดสองหมาน
พอแล้วพอแล้ว หนักไม้เลย
หมาน
โอ้ยก็จะพูดได้
อ่า น่าจะสี่สิบบวก ขอบคุณที่รับชมนะครับ